안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง GFRIEND กันนะครับหรือว่ายอจาชินกูที่ตอนนี้มีข่าวดีให้แฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัดดี้หรือว่าจะเป็นแฟนเพลงที่ชื่นชอบเพลงหรือแนวคอนเซปต์ของ GFRIEND ล่าสุดนี้นะครับจากการที่ห่างหายแยกย้ายกันไปเติบโต ล่าสุดนี้ GFRIEND ประกาศว่าจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในเดือนมกราคมนะครับจากการรายงานของสื่อเกาหลีใต้เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า GFRIEND จะมีโปรเจกต์พิเศษนะครับเป็นการฉลองครบรอบเดบิวต์ 10 ปี ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนมกราคมของปี 2025 ซึ่งช่วงนั้นก็จะครบการเดบิวต์ 10 ปีของยอจาชินกูพอดีเลยใครเนี่ยที่ติดตาม GFRIEND หรือว่ายอจาชินกูมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เดบิวต์เนี่ยก็น่าจะได้เห็นถึงเส้นทางนะครับการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจนมีเพลงที่ดังมากๆและวงเนี่ยก็กลายเป็นอีกหนึ่งตัวท็อปของ gen นั้นไปเลยหลังจากนั้นก็มีเพลงคุณภาพปล่อยออกมาเรื่อยๆแต่ก็สุดท้ายนะครับก็มาเจอกับปัญหาที่ทำให้เหล่าบัดดี้และแฟนเพลงรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับสาวๆและทุกคนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองนะครับมีทั้งไปเดบิวต์ศิลปินเดี่ยวเดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปแบบ trio และก็มีผลงานเนี่ยปล่อยออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆถือว่าสาวๆทุกคนใน GFRIEND เนี่ยไม่ทิ้งความฝันเลยนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็จะกลับมารวมตัวกันในฐานะของ GFRIEND แบบเต็มรูปแบบแล้วจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็นัดเจอกันมีโมเมนต์ออกมาให้เห็นกันบ่อยๆแต่รอบนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับผลงานใหม่ซึ่งจะอยู่ภายใต้การดูแลนะครับของ Source Music เราอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยเราร้องฮะเลยนะครับเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอรู้ตรงนี้ปุ๊บก็ฮะเหมือนกันว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะได้รับการดูแลนะครับของทาง Source Music ซึ่งก็เป็นค่ายเก่าที่ GFRIEND เนี่ยเดบิวต์แล้วก็ทำงานร่วมกันมาจนถึงวันแยกย้ายและจากการรายงานเนี่ยก็ยังบอกด้วยว่าในตอนนี้ทาง member ของ GFRIEND และ Source Music นั้นยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้มีการพูดคุยสื่อสารกันถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนบริษัทเนี่ยไปบ้างแล้วหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบริษัทภายในนะครับแต่ว่า member ของ GFRIEND นั้นก็ยังคงยินดีที่จะเข้าร่วมกับโปรเจกต์นี้และทาง Source Music ก็ยินดีที่จะเข้าร่วมกับ GFRIEND เพื่อทำผลงานหรือว่าโปรเจกต์เดบิวต์ครบรอบ 10 ปีฉลองกับแฟนคลับในเดือนมกราคมของปี 2025 บัดดี้ก็ดีใจแหละนะครับที่ GFRIEND จะกลับมา reunion รวมกันอีกครั้งแล้วก็ปล่อยผลงานออกมาส่วนโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 10 ปีจะมีเพียงแค่เพลง 1 เพลงหรือว่าปล่อยอัลบั้มหรือจะมีคอนเทนต์อะไรมากกว่านั้นต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวกันเดี๋ยวเราทยอยอัปเดตอีกทีนะครับแต่ที่แน่ๆเราน่าจะได้ฟังเพลงสไตล์ของยอจาชินกูที่ปังแล้วก็ดีมากๆเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่หลายๆคนโหยหาอยากให้มีเกิร์ลกรุ๊ปทำมาบ้างนะครับกับคอนเซปต์แบบนี้ทุกคนคิดถึงยอจาชินกูกันไหมคอมเมนต์มากันได้เลยแล้วมารอดูความปังของ GFRIEND ยอจาชินกูในเดือนมกราคมปีหน้ากันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับอันยอง